เรามีแบบว่านอกจากเดินอะไรอย่างเงี้ยยังมีแบบว่าบางเจ้าเขามีดูดวงนะ
โอ้ย
เออ
เพราะแบบ
มูใช่ไหมตั้งแต่มงยังไม่ได้ไปมูเลย
มูมีมูมะ ยังเลยเหรอ
ได้แวะไปเชียงใหม่รอบนึงค่ะแต่ว่ายังไม่ได้
แบบจริง
อยากมูเหมือนกัน
อยากมูปะ วันนี้เพื่อนมารุ่นพี่เอาสักหน่อยไหมล่ะ
ได้มูยังไงคะ
จริงเหรอ
คนนี้เป็นคนที่พี่เปิดทุกเกือบทุกอาทิตย์
อ๋อเปิด
คนนี้ ดูไพ่
ดวงเหรอคะดูดวง
ใช่
ทาโร่ใช่ไหม
ใช่ไหม
สมมติว่าถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเราไม่
ทาโร่
เราก็ถามหมอ
ต้อง เราก็ถามใช่ขนาดไม่สบายอ่ะยังถามหมอดูก่อน
แรงมากจริง
เขาไปหาหมอโรงพยาบาลเหรอ
แต่เข้าใจเข้าใจความจริงเป็นคนชอบดูดวงเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่ค่อยรู้แหล่งแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่
อ๋อ เอามา เฮ้ยคนนี้บ้านพี่ผูกกับคนนี้
นี่เลย
ยกมาเลยเหรอคะอุ๊ย
เลยยกมาแล้ววันนี้เขามาดูให้พี่
เป็นเกียรติมาก
เปิดพี่
มา
ค่ะ
จะดูเรื่องว่าจะท้องได้หรือเปล่า
เลยไหม
อ๋ออยากมีน้องให้น้องเลส
จริงเหรอ
ให้ใช่
ซิ่ง
อะไร
ให้เฮียเลส
ควรจะไปถามหมอสูแต่ก่อนถามหมอสู
แต่มาถามหมอดูก่อน
ถามหมอดูก่อน
หมอสู้กับหมอดู
ปกติค่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอามาเอามามีโต๊ะไหม
นี่
หนูมีอะไรก็ถามหมอดู
นี่
ดูซะหน่อย
พี่แพท
พี่ฝ้าย
ดูซะหน่อยดูซะหน่อย
สวัสดีค่
วันนี้นัดกับพี่
สวัสดี
ะสวัสดี
ฝ้าย
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
สวั
ะ
ครับ
สดีค่ะ
พี่ฝ้ายเขาบอกว่าแพทมีได้
มีได
แต่วันนั้น
้
จริงเหรอ
ลืมดูว่าเดือนไหนก็เลยบอกพี่ฝ้ายมาดูให้ที่นี่หน่อย
อืม ดูกลางรายการเลยไหม
ว้าย ดีดีพี่ฝ้ายนั่ง
อันนี้คือเป็นดูไพ่ใช่ไหมคะ
ดูดู
ใช
นี่
ดูไพ่อะไรครับ
่ค่ะเป็นไพ่ยิปซีค่ะ
ยิปซี
คุณอาหลบค่ะคุณอา
สี่
ขออนุญาตนะคะ
อยากดูด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรายืนประกบเลยคุณอา
ยืนประกบเลยยืนประกบเลย
คือแอบเมา
แต่โอปอยังไม่เคยดูไพ่เลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วกล้องก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ้าวลองดู
นะ
หยิบไพ่ทาโร่โอ้โห
ขออนุญาตนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแบบว่าสบายๆ
สวยมาก
ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องแบบว่าเครียดเลยค่ะ ขอมือซ้ายนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย อย่างพี่แพท เขาจะดูดวงเขาจะต้องแบบว่าเหมือน ให้ไพ่เห็นลายมือ
อ่า
ในขณะที่เราทำแบบเนี้ย ก็คือชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดในใจได้เลยค่ะ เริ่มเลย เอามือวางลงมาเลยค่ะ คำถามที่หนึ่งจะให้น้องถามว่าอะไรคะ
ถามว่าเออดวง
ต่อจากนี้
ต่อจากนี้ที่เป็นโดยเฉพาะช่วงประกวดจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า
โอเค ใช้มือซ้ายหยิบ10ใบค่ะ
อู้ขนลุก
นั่งตรงนี้น้องแบบส่งพลังงานมาเยอะมากเลยนะ
เนี่ยนะ
แสดงว่าน้องเขาแบบมีความพุ่งอ่ะ
จริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีพลังงานในการแบบเป็นนักสู้เป็น fighter อยู่แล้ว
พลังเกรงหรือเปล่าคะตอนนี้เกรงมาก ตอนนี้เกรงมาก10ใบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม 10ใบ
10ดาบไปเนี้ยให้เราทำใจในเรื่องของสภาพแวดล้อมของการเมือง
อืม
การเมืองมันต้องมีแน่ๆเลย ในการแบบไปยืนเรียง5คนแล้วมันมีการเมืองเกิดขึ้นต้องทำใจกันไว้ว่า
อืม
เวทีนี้มันอาจจะมีการเมืองเกิดขึ้นก็เป็นไปได้
อืม
การเมืองนะที่นี่หมายถึงการเมืองในการประกวด
นะคะ หมายถึงว่า ถูก
ใช่ค่ะ
ใน
ต้องค่ะ
ใช่
การประกวด
คนที่ได้มง ขายได้ไหมขายสปอนเซอร์นั่นนู่นนี่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะนี่ไฟพูดตรงๆเลยว่ามันคงจะมีตรง
อ่า
ค่ะ
นี้ มัน
อืม
ต้องวางแผนดีๆเตรียมตัวดี
เลยต้องทำให้เราใช่ต้องทำให้เราว่า ฉันไทยแลนด์ฉันก็ ขายได้ทุกอย่าง
ๆฉันก็ขายสปอนเซอร์
ขายได้ อ
อืม
ฉันก็ขาย
ได้เหมือนกัน
ืม
สปอนเซอร์ทั่วโลกได้ทุกอย่าง
เออ
อืม
โอเค
ทุกอย่างเพราะฉะนั้นต้องวางกลยุทธ์ดีๆดวงส่งทุกอย่างส่ง ไพ่สวยเหรียญก็มาไพ่ต่างประเทศก็ขึ้น
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะมาดู คำถามที่2กันบ้าง
อ่
อืม
คำถามที่ 2
า อ่ะ top 5ก็ได้ค่ะ top 5 ใหม่
top 5 top 5 top
top 5
ปีนี้ไทยแลนด์
5
top 5ใหม่
จะเข้า top 5
ไม่ต้องเปิดไพ่ก็บอกว่าได้แน่ๆอ่ะ
นี่
เพราะว่าน้องเขาเป็นเด็กเนิร์ดเด็กตั้งใจเรียนอยู่แล้วอ่ะเป็นแบบ
ห้าใบใช่ไหมคะ
แบ่งไพ่ครึ่งกองค่ะ
อ่าโอเค
อืม
ความไม่เคยรู้ดวงอะ <laughs> เกรงมาก
ทีนี้ขอสองมือวางลงมาเลยค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอาความ fighter ของเราเลยเหมือนว่าเนี่ย5ใบเนี้ยคือมง ฉันต้องหยิบออกมาให้ได้อธิษฐานเสร็จ ยกมือออก ในเนี้ยมันมีมงอยู่ หยิบออกมาค่ะ5ใบ
คำถามคือจะเข้ารอบ5คนหรือไม่
ใช่
โอ้ ตื่นเต้น
ตอนนี้ทุกคนลุ้นมาก
นี่ก็ตื่นเต้น ทุกคนลุ้นลุ้นมาก
ห้องแบบเงียบลุ้นมาก
ไพ่ใบแรกอะเชื่อไหมคะว่า มงมา
จริงเหรอ
จริง
โอเคโล่งแล้ว
มงมาเลยค่ะ
เมื่อกี้เกรงมาก เมื่อกี้เกรงมาก
ราชินีถ้วยค่ะ
อุ้ยสาธุ
ได้มงใบแรกเลย
เฮ้ยเอาแล้ว
แสดงว่าเขาส่งพลังให้ไพ่จริงๆว่าแบบฉันต้องมาเพื่อเอามง ใบที่ 2ค่ะ
อืม
Justice ค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีความ fighter จริงๆละเอียดรอบคอบบุกลุย10ถ้วยที่ดีใจที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม ไพ่ The Sun ไพ่ดีที่สุดในสำรับ
อยากให้ดูโทรศัพท์มากเลยอะ
เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ
เลยค่ะ
โอ
คุณอา
ใช่
้
ไพ่ที่ดีที่สุด
และไพ่ที่อยู่ข้างๆกันก็เป็นไพ่ในเรื่องของ ดีอ่ะคุณอา
ใช่คือการแข่งขันแล้วฉันชนะ
อืม
จัสติกมาเพื่อชนะ
อืม
เลยหุย
สำหรับใครที่อยากดูไพ่นะคะสำนักนี้แม่นมากๆค่ะ
ติดต่อ ติดต่อคุณแพทติดต่อคุณแพท
สามารถติดต่อผ่านคุณแพทได้เลย
ติดต่อคุณแพท สาธุค่ะอุ้ยได้โดซานนะดีมาก
อืม เพราะฉะนั้นเราค่อนข้าง คือ
ไฟมั่นใจค่ะ
หมอไพ่บอกว่ามั่นใจ
มั่นใจเลย มั่นใจเลย
ว่าอย่างน้อย1 ใน 5
แน่นอน
ต้องมี
ต้องมี
มงแล้วล่ะค่ะ
อืม
มงและแต่ทีนี้ว่าอย่าประมาท
เราต้องไฟท์
เพราะว่าในตำแหน่งนั้นน่ะเรื่องสุขภาพน้องไหมเรื่องอะไรไหมเราต้องระวังไว้ก่อนเนี่ยทีมงานเตรียมตัวเลยว่าเรื่องสุขภาพ check up นิดนึง มันจะมีอะไรที่มันพลาดได้บ้างเช็คให้หมด
อืม
safe เนาะเหมือนว่าฝนมันจะตกพกร่มไปเลยค่ะ
อืม
เวลาดูดวงเราจะได้รู้ว่าอ๋อฝนจะตกพกร่มไปอันนี้ก็เหมือนกันเตรียมยาไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
อืมเอาละเอาแค่นี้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 
อุ้ยไพ่ดีหมดเลย
เมื่อเข้า
ไม่ถามต่อแล้วค่ะ
เมื่อเข้า
จบสวยมาก
ห้าแล้วหรือที่เหลือพวกเราช่วยกันไปลุ้นในวันนั้นแค่นี้ก็พอ
โอ้ย
ครับขอบคุณมากครับหมอไพ่ครับ
ตอบได้สบายมากขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีครับโอปอครับพวกเราเอาใจช่วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พี่แพทล่ะ
เออเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังบ้าน
<laughs>